สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเอาพระสมเด็จเกศไชโย พิมพ์ฐาน 6 ชั้นนะคะ มาให้ชมกัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นะคะ นับฐานได้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 ชั้นนะคะให้ดูกันชัดๆ นี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย ชัดแล้วเนาะ นี่ค่ะ 6 ชั้น เก่ามากค่ะ เก่าแบบเก่าจริงๆ อันนี้ดูค่ะ ดูนะคะ อันนี้ด้านหน้าองค์พระนะคะ เห็นไหมคะ ตรงหน้าอกท่านนะคะ รูปตรงหน้าอกคล้ายๆกับฟันเราเนาะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วเนาะ นี่ค่ะ นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ มวลสารเก่าๆเลยค่ะ นี่แบบนี้ค่ะ นี่แห้งมาก นี่ค่ะ นี่มวลสารเก่ามากเลย องค์นี้แบบส่องมัน ถ้ามีกล้องส่องพระนะ ส่องมันเลย นี่ อันนี้ก็เป็นพระที่แบบพ่อเขาเก็บมานานแล้วเหมือนกันค่ะ น่าจะได้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดแล้วเหมือนกันค่ะ นี่สวยมากค่ะ หน้าองค์พระเห็นไหมคะ นี่สวยไหมคะ นี่เห็นไหมคะ สมเด็จเกศไชโย ฐาน 6 ชั้นค่ะ นี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ